เสียงโกนนี่โคตรอุบาทว์ โอ้ บุตรกาสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่นี่ไม่ใช่เล่นเกม ตอนนี้เราอยู่ในแมพ Wacky Wizard แมพที่เก่าจัดๆ แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครแคสเกมนี้เลย เอามาแคสสักหน่อย ซึ่งแมพนี้มีเพิ่งจะอัปเดตวันนี้เลย มีการอัปเดตสุด ของจำไม่ได้แล้วของล่าสุดคืออะไรอะ น่าจะเป็นดิสโก้อันนี้มั้ง ไหนดูหน่อย ในไทยไม่ค่อยเห็นใครแคสนะ ผมแอฟโฟร เอาละนะ อะไรเนี่ย เมื่อกี้มันมีอีเวนต์ใจอะไรสักอย่างให้ผมเขียน จำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรไป สไปเดอร์แมนไหน <coughs> เจ็บคอชิบหายเลย ฮะ โว้ว โอ้ คูล คูลจัดๆ ดูเหมือนว่าจะมีการให้ยืมของด้วยนะ มานี่หน่อย เอาไอ้ไข่ลูดิ มาจะเป็นไง อย่า โอ้ แต่ยังเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ <coughs> เนี่ย เอาเอเลี่ยนมา มันคือเอเลี่ยน มันคือ
เอเลี่ยน
ใช่ไหม เอเลี่ยนโพชั่น กินเข้าไป บูม บอกทีนี่คือหน้าผม มันคือเอเลี่ยน สปาวผิดบ้างเปล่า อันนี้จะไม่ผิด ไข่น้ำแข็งนี่จะไม่ผิด น่าจะอยู่แต่เกมเปิดแรกๆ เลย อ่ะ โอ้ไม่ เขากำลังมา อะไรวะอ่านไม่ออก อะไรวะ ก่อนอื่น เซฟไง ลืมบอกไปอันที่มาเนี่ยคือเป็นผี อัปเดตมาเป็นผี ออสเดอะวิสา บลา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  แต่เอาดาบมาละ <coughs> เจ็บ ดาบ เฮ้ยโยใจแอนฮัลโหล โอ้โน ขนมปังคิงแมน ไอ้ขนมปังคิง นี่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 ไอ้ปีศาจขนมปังวัดตับ ขนมปังคิงปีศาจ ตายซะ โอช ผมว่าผมคงไม่ต้องทำอะไรหรอกนอกจาก เลือดบอสลดไปโคตรเยอะสักสีเนี่ย เก็บอันนี้ไม่ได้ เอาละผมงงอยู่สักพักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ยังงงอยู่โว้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  guys guys ล่าสุดปืนเพื่อนจะเอาปืนมายิงแล้ว มันคราฟปืนไงเนี่ย มีจะว่าไปถ้าหากเรามาอยู่อีเวนต์นี้ได้ถ้าหากเรากดวาร์ปกลับไปอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น น่าสนใจ มานี่ดิปีศาจขนมปังคิง ชีวิตนี้ยังไม่เคยกินขนมปังคิงเลย นี่นี่นี่ ตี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 สนุกมากปะเนี่ย มาดิ เอ๊ะต้องรอให้ อะไรสักอย่างมันตีไม่โดนเลยเนี่ย เอ๊ะจะว่าไปแล้วโล่อยู่ตรงนั้นมันเก็บได้ไหมเนี่ย เหยียบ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  ไม่มีตัวไหนเหยียบเลย จะเป็นจีเนียสมาจากไหน <coughs> เจ็บคอที่ผายเลย โอ้แทงโก้ขอบคุณแทงโก้ ช่วยด้วยครับแทงโก้ เรียก ขอบคุณคราวหน้าไม่ต้อง Hero never die แหลกจับกลับเลย โอ้ก็แสดงว่ากลับไปมันน่าจะกลับไปไม่ได้ ไอ้ปีศาจขนมปังคิงมันอยู่ไส มานี่ดิ เดี๋ยวมาตีไส้แตกเลย นี่ไง นี่ไง อะ หลังจากที่ผมเดินโง่เป็นเวลาจำนวนมาก มันก็ขึ้นบันไดมา ปรากฏว่ามีบันไดให้อยู่ และปีศาจขนมปังคิงอยู่ไหน เอ้ย เราต้องยิงบอส ใช่ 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 ยิงเข้าทีละหนึ่ง โคตรสุดยอด ยิงไป ยิงบอสไป คนข้างล่างก็จุกไปนะ ดูว่ายักษ์นั้นจะเอายังอ่านไม่ทันเลย เอาไงดี เอาไงดี บอสมันรีเลือด เออ ไม่รี ตาย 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 เหมือนยิงลมอะตอนนี้ ตอนนี้ยินเป็นเสียงจึ๊กเลย ต้องออกจากตรงยิงก่อน แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม ดูว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่งั้นก็จะกลิ้งตก มันตกมาแล้วรอบหนึ่ง ยังไม่ทันได้ยิงเลย เอ้ย กาย จะออกไงกาย โอ้โห ในบอสใกล้ตายแล้ว ไม่ต้อง อ่านไม่ออกเว้ย พวกเรากำลังจะฆ่าแล้ว จัดการ แย่ บอสมันตายห่าแล้ว ไหนดูสีหน้าบอสหน่อย เสียดายไม่เห็นบอสอ่ะ อาจจะเอา นี่มันอะไร โล่สปาร์ตันเหรอ ดูว่านี่จะเป็นหนึ่งในของใหม่ใช่ วัดไอ้แดงๆ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่เหยียบ วางตรงนี้เนี่ย อ๋อ อยู่นี่ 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 โอเค ไหน นึกว่ามันจะแหลก แล้วกดเรนทิ้งทำไม อ่ะ ขอดูหน่อย จะเป็นโล่อะ ไหน นี่มันสเก็ตบอร์ดนี่หว่า ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้มีแค่นี้แฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่มันรูป ม้าน้ำ แบบสมจริง ยักษ์จะมาใน2 ชั่วโมง เกือบ3 ชั่วโมง ผมควรรอดีไหม ไม่ควรฮะมันเสียเวลาจัดๆเลยนะนั่น เหมือนว่าอีเวนต์หลักนั่นจะเป็นการเก็บลูกอมนะ คาดว่านะ เก็บดีวะ กลับไปที่บ้าน จะว่าไปแล้วเมื่อกี้เพื่อนเอาปืนมาจากไหนนะ ปรุงยาใช่ไหม ถ้าหากเราเอา ผสมกับโล่มันจะได้ไม่ใช่อันนี้ อายะ มา crossbow crossbow จะเป็นไง มา งั้นปืนต่อเล่นดานบอสนี่นะ โอ้ได้ไปอยู่ <coughs> ก็ gameplay นี่มันจะดูด้าเหมือนกันไปเนี่ย ก็ใช้โหมดได้ด้วยแฮะ โหมดนี้ ก็ใช้ได้ตามปกติป่าวะ เอ้ยผมต้องการโล่น้ำแข็ง เรียนที่กัน ต้องการโล่น้ำแข็ง หากเราเอาโล่ผสมกับน้ำแข็งอาจจะเป็นอะไร ไม่ได้ อย่าเสียใจ จะว่าไปแล้วพวกนี้มันหาไงเนี่ย ไม่ทันอีวัตตะ ไม่ทันอีเวนต์อะไรเลย ในที่สุดก็เจอสักทีมา เอาโล่ผสมกับ fairy fairy น่าจะได้ทุกคนอยู่แล้วแหละ ขนมปังขิงนี่ว่ะ เอ้ยมีไอเดีย เอาหูยักษ์5 อัน กลายเป็นบอสขนมปังขิง มันก็ใหญ่ไม่เท่านะ <coughs> เจ็บก็ที่หายเลยว่ะ น่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้ย โอเค หลังจากที่ผมทำอย่างนี้มาเป็นเวลามากกว่า 5 นาที 1 นาทีครึ่ง จะได้กลายเป็นบอสแมปไหม ถ้ายังไม่กลายก็น่าจะต้องรออีกนาน โอเค น่าจะใหญ่พอแล้ว แต่ข้อเสียของเราคือเราจะวิ่งช้าจัดๆนะ โอเค ซูมเป็นโหมดนี้ โอเค วิ่งไวอยู่นะ โอเค เรื่องวิ่งอะดีแล้ว แต่เรื่องกระโดดโคตรห่วย เล่นยากนะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะตัวใหญ่ผิดปกตินะ เอ๊ะ ดูหน่อยสิว่าจะตัวใหญ่ได้ขนาดนั้นเชียว โอเค ดูเหมือนว่าตัวเราจะใหญ่ได้แค่นี้เลยแหละ เอ๊ะ ตัวสูงอยู่นะ เดี๋ยวเรื่องกระโดดนี่อย่าไว้ใจเลยดีกว่า กระโดด กระโดด โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ อีเวนต์อะไรของอะไรไม่รู้ ไม่ได้เล่นนานจัดๆ จำไม่ผิดก็น่าจะปีหนึ่งนี่แหละ ก็งั้น เอ้ย ข้างบนอะไรอะ น่าสนใจ อย่าแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกินยาสปีดก่อน เอ้ย เดี๋ยวเรือ โอ้โห ไม่ได้เล่นอย่างนาน ไม่รู้เรื่องอะไรมีอะไรบ้างเนี่ย เวลาจริงๆ ตอนนี้ที่อัด 30 นาที แต่ไม่รู้ว่าตอนตัดไปปุ๊บมันจะเหลือเท่าไหร่ <coughs> เจ็บคอชิบหาย มีอะไรให้ค้นหาไหม ไม่มี โอเค มาพื้นที่ที่เราจะไปต่อ เอา ตรงน้ำตรงนี้ มา คือต้องสรุปต้องว่ายน้ำไปอย่างเดียวใช่ไหม ถึงละ อะไรที่นี่คืออะไร ขอให้สมกับค่ารอหน่อย เอาลูกอมตรงเนี้ย โอ้ เกลียดเกมนี้ มียายสไปเดอร์แมนอยู่เขาก็ไม่ใช้เนาะฉลาดจริงๆ ขี้เกียจเดิน แต่ต้องเดินต่อไปไม่งั้นจะเป็นเหมือนรอบที่แล้ว ในคอนเสิร์ตปกติมีอยู่แล้วใช่ไหมคอนเสิร์ตเนี่ย มีไหมเนี่ยคอนเสิร์ต เสียงอะไรวะ เหลืออีก2 ชั่วโมงครึ่ง อีก2 ชั่วโมงครึ่งไอ้ยักษ์นั่นก็จะไปละ ทำไมกดไม่ทำไมปล่อยใยไม่ได้ ปล่อยใยสไปเดอร์แมน ของใหม่แล้วเนี่ย ถังมัตภาพรังสี นิสโกอันนี้จะไม่ผิดก็แก้แล้ว นี่ก็น่าจะแค่ของตกแต่งใช้นี่แหละ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้จริงๆว่ะ ถังมัตภาพรังสีกับปืนเนอะไม่ได้ แต่ถ้าเอามัตภาพถังมัตภาพรังสีอย่างเดียวจะเป็นไง อีกขี้เกียจเล่นแต่ก็ได้นะโอ้เดือฮะ เว้ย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 วัด ทำไมเหลือตัวแบบเนี้ย สรุปง่ายๆนะครับ ตายห่า เฮ้ ได้ไอเดียแฮะ ใครจะเป็นเหยื่อของเรา ไม่มีใครมาเลยฮะ ไม่มีใครแถวนี้เลย คนที่อยู่นี่คนนี้คนข้างบนเนี่ยน่าจะเป็น NPC ไม่มีใครโอเคเห็นแล้วเหยื่อของเรา เหยื่ออันแสนน่าสงสาร เขาทำการ ปรุงยาโดยไม่รู้อิโนอิเหน่อะไร ตายซะ เพื่ออะไร สวัสดีคุณซอมบี้ นี่ซอมบี้สีเขียวหนักกว่าเดิมอีก ตายซะ สะใจชิบหาย เวยวัด กูหัวโล้น กูต้องทำได้ ช่างมัน ผมสงสัยเหลือเกินนะ หากเราเก็บลูกอมไปเนี่ย เราจะได้ทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นไง เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง เอ้ย เดี๋ยวซอมบี้มาไงเนี่ย อย่ามาก่อกวนดิ ไอ้ซอมบี้ทุเรศ มันไม่ปล่อย เนื่องจากมันกัดผมไม่ปล่อยซอมบี้นี่ ผมก็จะหาทางฆ่ามัน โอเค ไม่ต้อง เอา พีระมิดแฮะ โซนห้ามบินเหรอ แต่ผมปียับไม่ได้ มันตัวบ้าอะไรนะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีลูกอมตรงไหนแล้วนะ น่าจะเก็บหมดแล้วล่ะ ผมว่ามันก็น่าจะสปอนมาใหม่อยู่ดีแหละ แต่ดูที่มันใช้เวลามากกว่า 1 ชั่วโมง เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับผม น่าจะไม่มีนะ บ๊ายบาย